สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูเป้นะครับผมติดฝนนะครับ วันนี้ปูเป้ติดฝน วันนี้ก็เลย ได้ พักผ่อนนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ได้ไม้กินนะครับ วันนี้ไม้ไฮไม้ไฮนู่นต้นใหญ่ๆอยู่ข้างทางนะครับ ขึ้นไปตัดลงมาโอ้สูงมากนะครับผม น่าจะ ยี่สิบเมตรได้ครับผม อร่อยมากนะครับ ได้เปลี่ยนอาหาร กรอบมากเลยนะครับปูเป้หักดังก๊อกๆเลย ฝนลินลินอยู่นะครับผมนี่วันนี้ก็คงจะเพียงพอนะครับสำหรับปูเป้เชือกเดียวนะครับ กินดีมากอร่อยมากเลยปูเป้บอก นานๆจะได้กินไม้นะครับผม อร่อยไหมปูเป้ อร่อยไหมไม่ต้องเดินมา ไม่ต้องย่างมาดอก ถอยถอยถอย นะจะเดินตามมาทำไมไม่มีกล้วยให้กิน เล่นโคลน ดินเหนียวด้วยนะ อย่าเล่นเยอะนะตอนเช้าเดี๋ยวพ่อควาน ล้างลำบาก นี่ต้นสะเดาใหญ่ถูเลย คลายเครียด เล่นโคลนแล้ว บรรยากาศที่พักเราก็เป็นศาลานอกหมู่บ้านนะครับผม ที่เราเคยมาพักประจำปีนะครับผมช่วงหน้าฝนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานปลูกควายชาวบ้าน อีเอาถู ถูเลยคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับแม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมทีมงานปูเป้ของเรานะครับผม อ้าวเล่นเต็มที่ไปเลยโอ้ อยู่เชือกเดียวเหงามากเลยไม่มีเพื่อนทองคูณก็ไปคนละทิศคนละทางนะครับผมเดี๋ยวจะเจอกันหรือเปล่าเนาะรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมแม่ๆสวัสดีนะครับ